ถ่ายตั้งแนวตั้งแนวนอน
ไม่เป็นนะเห็น
เดี๋ยวเจ้าก็จะออกไป
จะไปแว่ส่วนอีกเยอะ
อืมแต่คืนว่าจะปีกบ้านบ่ปีกสักกำไปแวะสวน
ปีกเนี่ยไปนอนปุ่นนี้
หึ
นอนปุ่นนี้ก็ไม่เหรอ
ก็ เออ ไปนอนก็เลยนอนท่านเนี่ยแต่คืน
แป้งห้องเกลือมันแหมไม่ตัวเนาะ
ไม่ได้แป้งแต่รองบ
มาปล่อยเบิร์นขนาดแล้วก็มาป้อหยวงลูกสมัดเนาะแล้วมาก่อนแจ้งไปลูกหญ้าไปอาหารช่วยมันก็มันมันมาขายอีกก็
อืม ตี้มันนอกอยู่
อืมแต่ห้องมันจะกว้างกว่าเปิ้ลละ
ไม่อันวะมันเออมันมีรูปบนแฮมนะสิบสองห้อย
มันมี
กะน่าจะนอกอยู่
เออ ตีน่ะบ้านหลังรูปน่ะคือเป็นบ้านห้องเลยตีตี
ที่หลังคาแดงใช่ไหม
สีน้ำเงินปะ
เออน้ำเงินเนาะ
อืม
ที่มีหัวเหล็กใช่ไหม
เออประตูหูนไม่ได้นะเหล็ก
อืม
ที่ลงลิ้นห้อมโลปะกะห้อนหรือล่างแรกขนาด ก่อนจะถึงส่วนของสองนะ
หันไอ้ไอ้ดีบงตันยังอยู่หันอยู่ไปเนี่ย
เออกะตะว่าตะว่าซืนก็ไอ้ดีก็ไปส่งพ่อหยง
ไปหน่อย
ป้ามันมาไปโรงพยาบาล ไอ้ดีไปส่ง ไปส่งจะไปส่งไปส่วนกันหูเด้อตะว่าตะว่าสึงเลย
อืม
เข้าไปโรงพยาบาลมันต้องเป็นปีจีนก็ไปส่ง
ก็ยวงมันเป็นอยู่ในห้องเลย
มันเตียวไม่ค่อยได้ว่านี่
อืม
พ่อไปเปิดกับพื้น
ลูกมันก็มีไปใช่ปะ
อืมไม่ค่อยสมบูรณ์แหละลูกนะ
อ๋อ
คุณหลวงเข้าไปลึกๆว่ามันบอกคุณหลวงนี่คุณหลวงบอกเทวนา
อืม
อากาศมันหมดมันไม่ค่อยมีแผง
อืม